สุดท้ายมันมีสีสันเกิดขึ้นจนได้พี่ก็เพิ่งรู้ นายกห้ามซื้อลอตเตอรี่เหรอ
คือท่านนายกพอเสร็จสิ้นภารกิจตรงด่านใช่ไหมคะกำลังจะขึ้นรถท่านก็เดินผ่านแผงลอตเตอรี่ค่ะท่านเลยก็แวะแล้วจะซื้อค่ะ
เออ
ระหว่างที่จะซื้อเนี่ยทีมงานรีบสะกิดท่านนายกบอกว่าท่านนายกซื้อลอตเตอรี่ไม่ได้
แล้วนายกว่าไง
เอาทำไมเราซื้อไม่ได้เหรอ แล้วทีมงานก็แจ้งบอกว่ามันเป็นกฎท่านนายกก็เลยบ่นบอกว่าซื้อไม่ได้ไม่ซื้อก็ได้กฎอะไรเต็มไปหมด
เอานำร่องเลยอ่าเดี๋ยวผมจ่ายเลย จ่ายเลย
เอาเลขอะไรดีครับ
เออเออ
เราซื้อไม่ได้หรอ
เอานายกซื้อหวยไม่ได้หรอคะ
เขาบอกว่าซื้อไม่ได้ก็ไม่ซื้อก็ได้ เดี๋ยวผิดกฎมันหายากสถานการณ์
เนี่ยค่ะ
เออมันคือตอนนี้เข้าใจว่าทีมงานใกล้ตัวนายกคงจะระวังสุดๆชีวิตเลย อาอาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรอดีตกกตมาให้ข้อมูลนี่ผมยังไม่รู้เดี๋ยวต้องไปถามต่อ นายกซื้อลอตเตอรี่ไม่ได้เหรอ ผิดกฎอะไร
อาจารย์สมชัยบอกช่างไม่รู้อะไรบ้างเลยสงสารนายกทำหน้างอนเพราะทีมงานห้ามซื้อลอตเตอรี่บอกว่าเป็นกฎได้แต่บ่นว่าทำไมกฎเยอะจังสลากกินแบ่งรัฐบาลใครๆก็ซื้อได้ครับไม่ผิดกฎหมายนายกก็ซื้อได้ถ้าคนขายบอกฉบับละแปดสิบแต่นายกแถมไปอีกยี่สิบก็ไม่ผิดก็ถือเป็นทิปหรือสินน้ำใจ
เออ
และถ้าคนขายบอกฉบับละร้อยแล้วคุณแพทองธารซื้อเหมือนกับที่ชาวบ้านซื้อทั่วไปนายกในฐานะชาวบ้านก็ไม่ผิด
อ่ะแล้วผิดตรงไหน
ก็ถ้าซื้อในขณะดำรงตำแหน่งเป็นนายกและพบเห็นการขายลอตเตอรี่เกินราคาและไม่ทำอะไรจะถือว่าละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ ดังนั้นทำหน้างอแล้วไม่ซื้อดีแล้วแต่ต้องบอกว่าสายตาไม่เห็นป้ายราคาที่ติดอยู่ด้วยนะไม่งั้นก็จะโดนข้อหาละเว้นเช่นกัน
เออ
ค่ะ
แปดนาฬิกาสิบสองนาทีไปหาข้อกฎหมายก่อนครู่เดียวฮะ